ทีมตรงข้าม
อ้าว
มาแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บ ฟัง โอ้โหแตก ปึ้งเรียบร้อยโอ้โห ทนบอกเฮ้ย คุณตัวอะไร ทำไมเขาไม่เล่นกันตัวนี้
ทีมตรงข้าม
อ้าว
มาแล้ว เดี๋ยวกูตัดเลือดแม่ให้หมดเลย
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอวี
ไม่ได้รู้อ่ะ
ไม่รู้เลย
ไม่ได้ดูเลย
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
หัวสบายใจแล้ว เออเอา
มากังก้าเนี่ยไม่ต้องออกตัดเลือดนะครับใครออกตัดเลือดกูตีมือแตกเลยนะ
ออก
พลาสติกของมันตัดเลือดอยู่แล้วนะครับ หาดูนะ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ
Nice.
นี่รู้จักมากังก้าหรือเปล่าวะ
ศัตรูหายไปแล้ว
ตายมึง
โซนหายนะ
ไม่ตายเหรอ ถามจริงไม่ตายเหรอช็อตนั้นน่ะ
แยกกันสองสามคนเลย
Our Slayer Lane tower is under attack.
An ally has been defeated.
กดดันไหมเข้าไป สวยนะสวยสวยสวย
Defeated.
ปักเข้าไป
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
บัมซัมเบ้เข้าไป
Slayer has been defeated.
โอ้ยเสียเวลา
ถอย
อยากได้บูจะไปดีกว่าพ่อมา พ่อมาแขกไม่ได้รับเชิญ
Is under attack.
อยู่ แล้วนะอยู่
โอ้ฉีอาอาผลักไปโดนเหรอ
Enemy has been defeated.
ฟังไอ้โดนเข้าไปซ้ายหน้าแหกเลยมึง ปากแซบนะเว้ยกูอะไฟเอ็มเก่ามาโดนไปไอ้บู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 
ไปเอ็มเก่า
วัยรุ่นบ็อกซิ่ง โอ้ยผมหกเกินไปว่ะ เออ
เฮ้ยโทนฟิกแล้วนะ
เฮ้ยช่วยกูหน่อย อึกโอ้ เทนี้ใครเล่นเล่นดีจัดน้องโดน เพราะว่าต้องคอยแบกผม skill play เขาจะ up ไวมากว่าใครเล่นเป็นคนดูช่องผมเนี่ย
เออเล่นดีจริงว่ะ เล่นดีเลย
เชื่อผมเดินไปไม่ได้ตรงนั้นน่ะวัยรุ่น
The iron defense line has disappeared.
ไอ้มันกล้าทึก
ไม่ได้ถึกอย่าง ที่คิด
Send in the ballista.
เฮียโอเมนโดนยำใหญ่เลย
ศัตรูหายไปแล้ว
เชื่อแม่งโดนแม่งเจ็บสัตว์อ่ะคือกบแม่งเดินผ่านผมไปคือเจ็บจัดอ่ะ
Our middle lane tower is under attack.
โอ้โหแตก
Enemy.
สนบอกเฮ้ยตัวมึงตัวอะไร ทำไมเขาไม่เล่น
Lane tower is under attack.
กันตัวนี้
Nothing starts the day like a shot of viper venom.
ตายนะไอเนี่ยตายนะ
กูเลยลงไปพี่
Your team has destroyed a tower.
โอ้ไม่โดนหรือเปล่ามันล่องหนเหรอ
Your team has destroyed a tower.
น่าจะล่องหน
Onslaught.
ฟึ้ง
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
โดนกูไปก็คือล้อหมด ไม่ไหวกับกูสักตัวไอ้พวกนี้ วิ่งใส่เลยอ่ะกูวิ่งใส่เลยอ่ะ แล้วกูวิ่งใส่เลยอ่ะ
Bloodbath.
วิ่งใส่เลยครับวินวอล์กใส่ผมวิ่งใส่เลย
แหมบอกบอกกันดิ
บอกกันดีไม่รู้เรื่องหรอกมันต้องแย่งไปเลยได้เจ้าอ่ะ นี่นวินวอล์กเล่นแล้วไม่รู้ทำอะไรดี ปังโดนเข้าไปซะมึง
Enemy.
อีไม่ตกไม่ตีไม่ดีขึ้นเลยเกินกว่ากูนักต้นเกม ไม่มีนี่หว่า
Dragon has been defeated.
ปึ้งเรียบร้อย ทำอะไรเฮ้ยไอ้นี่ไหวไหมเนี่ยมึงเมาแฟบเหรอวะ เมา
อยู่ดีๆเบรกแตกเหรอวะ
เมาเหรอมึงดูด้วยกูอยู่กันตั้งเยอะ
Destroyed a tower.
ไอ้นี่อีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เมาแฟบ แม่สกิดสกิดหรือมีคนรับให้วะ
ส่วนผมพี่
ฟังเรียบร้อย นี่ทำอะไรเนี่ย ห้าวนะเอื้อ
Your team has destroyed a tower.
หมายถึงเราอะ
ชื่อนี่แม่งแอคใช่ไหม เข้ามาเอามังกรให้เพื่อนอ่ะ ไอ้นี่มึงแอคนะมึงแอคนะ มันก็กล้าเหี้ยมันเดือดขนาดนี้เนย
Oh my god! Wow!
แอคเหรอฮะมึงแอคเหรอมึงแอคเหรอมึงแอคเหรอตาย อ้าวไอ้นี่จะงัดผมนะไอ้นี่จะงัดผม งัดไม่ดูรุ่นเหรอมึงอ่ะ โอ้ flicker ไปโดน แตกไปซะมึงอ่ะไม่ดูรุ่นอีกตัวหนึ่ง แตก ตัวมันเหิมเกิมขนาดนี้เหรอวะ ชิมากังก้าเนี่ยประเทศไหนวะ ตัวมันเหิมเกิมจัดเลยคนดู
ขอดาวขอดาวเลยพี่
แตกซะมึงอะ ขอดาวอะไรไม่มีหรอกกว่ากูจะได้มาก็ยากเย็นเหมือนมึงที่มึงโดนกันแหละ
An ally has been defeated.
เฮ้ย
Double kill.
เฮ้ยมึงเข้าไปกันทำไม
Down. An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
อะไรตำแหน่งอยู่ไม่นานตำนานไม่แก่ ไปไหนไปไหน มาให้หมดมาให้หมดพวกมึงอะมาให้หมดไอ้ไอ้นี่ผลักไปแล้วไอ้นี่เข้าหลัง
An enemy has been defeated.
Our middle lane tower is under attack.
แตกแล้วมึงอะแอคนัก
Told ya!
โอ้ดูเลือดดูเลือดเด้งดึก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 แป๊บเดียวเต็ม ไล่ยุงไล่ยุง
Your team has destroyed a tower. Legendary!
อะไรเอ้าเอาเดินไม่ออกเดินไม่ออก เฮ้ยนี่มันตัวอะไร
ปลาอะไรใหญ่กว่าปลายุบตอบปลาวิ
ไม่แน่นะเราแยกกันอยู่ภาพเรียบร้อยโดนเข้าไปเจ็ดตัว
Oh my god!
เฮ้ยไอ้หนุ่มคนนี้ไปไอ้กูกูเฮ้ย
ให้แล้วพี่ให้แล้ว
Shut down.
พี่รับไม่อยู่
Victory!
โอ้โห damage สี่สี่เปอร์เหรอ
ดัมเม่ ไปไกล
Don't perform human
แล้วไปกันใหญ่แล้วเลอะเทอะกันไปแล้ว
said.
มากังก้าไปเอาไปเล่นงานทางเฟิร์ม
It's crimes against humanity, they said.
ตัวมันเข้าแบบนัวๆไงพอชอบก็ฝากกดไลค์ผมหน่อยนะฝากกดไลค์กด subscribe ผมหน่อยนะ